สวัสดีครับ วันนี้ผมบอม HP.automax นะครับผมนะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับการติดตั้ง ชุดเบรกหน้าและจานเบรกหลังนะครับ ชุดเบรกหน้า วันนี้ใช้เป็นตัว APracing สีแดงนะครับ เป็นตัว 4 pot ใหญ่ครับผมจาน 330 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งใน Honda Civic FB นะครับผมนะครับก็ เพิ่มนะครับ ความสวยงามนะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ผมสวยด้วยใช้งานด้วยนะครับ ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ ผมสำหรับ APracing นะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ราคาไม่ได้แพงมากนะครับผมในชุดก็จะมีปั๊มนะครับ จานนะครับ ขาเบรก CNC อย่างดีนะครับ สายเบรกนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกมาให้นะครับผม นะครับ มาครบชุดเลยนะครับผมลูกค้านะครับ ติดตั้งชุดเบรกหน้านะครับ APracing 4 pot ใหญ่สีแดงนะครับผมจานตรงรุ่น Civic FB พร้อมขาตรงรุ่นนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ในขั้นตอนการติดตั้งนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ คู่หลังนะครับ จะเป็นจาน run stop นะครับ เป็นจานสล็อตเซาะร่องนะครับ ผมขยาย 300 มิลนะครับ จากขนาดเดิมนะครับ ผมด้านหลังเราใช้เป็นจานขยายนะครับ คู่หลังใช้เป็นจานขยายนะครับ ผม นะครับหลังจากการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการไล่น้ำมันเบรกทั้งระบบนะครับเราใช้เครื่อง ไล่น้ำมันเบรกอัตโนมัตินะครับซึ่งจะสามารถไล่น้ำมันเบรกได้ทั้งระบบนะครับ 100% นะครับแล้วก็ช่วยลดการเกิดฟองอากาศนะครับผมนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกดีขึ้นมากนะครับแล้วก็ นะครับ ช่วยลดอาการที่พวกลูกสูบต่างๆมันจะค้างนะครับไม่ตัวระบบนี้คือไม่ต้องไปขึ้นไปย้ำเบรกนะครับผมก็คือปล่อยเครื่องมา run auto เลยนะครับอัตโนมัติเลยนะครับได้การไล่น้ำมันที่เต็ม 100% นะครับประสิทธิภาพ 100% แน่นอนนะครับผมนะครับเราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับผมใช้เครื่องไล่น้ำมันเบรกอัตโนมัตินะครับผม นะครับเพื่อลดฟองอากาศนะครับผม นะครับนี่เป็นขั้นตอนการไล่น้ำมันเบรกของทางร้านนะครับ นะครับก็ติดตั้งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไล่น้ำมันเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับกับเบรก APracing นะครับผม4 pot ใหญ่จาน330นะครับสีแดงนะครับผมตัวปั๊มนะครับ มีปั๊มนะครับมีผ้าเบรกนะครับมีจานตรงรุ่นนะครับผมมีขานะครับผมนะครับพร้อมติดตั้งพร้อมไล่น้ำมันเบรกครบจบเนียนๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตรงรุ่น Civic FB นะครับผมลูกค้ามาเพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับผม APracing นะครับเป็น อีกหนึ่งแบรนด์ที่ราคาไม่แรงจับต้องได้นะครับผมให้ความสวยงามนะครับผมเพิ่มความสวยงามความดุดันให้กับรถของท่านนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเบรก นะครับผมในการใช้งานได้ดีขึ้นระยะเบรกสั้นลงแน่นอนครับผม นี่นะครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือเบรก APracing นะครับ4 pot ใหญ่ตอนอยู่ในล้อขอบ17นะครับผมอันนี้ลูกค้าใช้เป็นล้อขอบ17นะครับผม เต็มๆกำลังดีเลยนะครับกับเบรก4 pot ใหญ่นะครับ APracing นะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทาง Line ID แฟนเพจ Facebook นะครับทางเบอร์โทรนะครับหรือทางช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับเม้นติดต่อสอบถามมาได้เลยด้านหลังเป็นจานขยาย run stop นะครับ